ผมซื้อมาเขาทำมาแล้วพี่
น้องก็ถูกทำมาถ้าว่าผมซื้อมาถ้าว่าคุณซื้อมาแล้วเป็นรถผิดกฎหมายคุณบอกว่าคุณจะบอกคุณย่างอย่างนั้นได้ไหม
อ้าวถ้ารถผิดกฎหมายขนส่งก็ไม่ให้โอนอยู่แล้วพี่
ไม่ได้มันผิดกฎหมายผิดได้หลายอย่าง
แต่พี่ก็ต้องมีเครื่องวัดเสียงไม่ใช่เหรอพี่
น้องถ่ายรูปทำไมถ่ายทำไม
ผมถ่ายครับ
นี่มันมีกล้องอ่ะมีกล้องอยู่น้องถ่ายน้องก็ไปลงเดี๋ยวพี่เอาเรื่องโอเคเดี๋ยว
ไม่ ผมถ่าย เพื่อความปลอดภัยครับ
ว่าปลอดภัยอะไรไม่ได้ปลอดภัย
พี่ไม่มีอุปกรณ์วัดเสียงพี่มาบอกรถผมท่อดังมันไม่ได้พี่
มันไม่ใช่คนละอย่างกันน้อง
มันคนละอย่างไงพี่
มันคนละอย่างกันมันแค่วัดเสียงมันก็แจ้งความอุปกรณ์ไม่ครบถ้วนน้อง
แล้วอุปกรณ์ไม่ครบถ้วนตรงไหนพี่รถผมก็มีท่อ
ท่อพักไม่มีน้อง
อะไรนะของน้อง ก็พักกันเขาเรียกว่าเครื่องรับเสียงของน้องไม่มีเครื่องรับเสียงก็ผิด
แล้วพี่มีเครื่องวัดเสียงไหมครับพี่บอกของผมไม่มีเครื่องวัดเสียง
ไม่ได้วัด เสียง ก็ไม่ได้จับเสียงดัง
มันเขาไม่ได้จับเสียงเขาไม่ได้จับเสียงน้องนะมันจับได้หลาย
ไม่ได้จับเสียงดังครับ
เอ้า
อย่าง
งั้นรถที่ใส่กันชนมารถที่ถอดโน่นถอดนี่ก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ
ก็ คุณน่ะคุณไม่รู้คุณอย่าพูดเยอะนะ
ผมไม่รู้ไงครับ
ไม่รู้อย่าพูดอุปกรณ์ไม่ครบถ้วนนะผมแจ้งว่าอุปกรณ์ไม่ครบถ้วนวงเล็บท่อพักไม่มีท่อพัก
ไม่รู้ได้ไงครับ พี่ผมก็เป็นทนายครับพี่ผมก็เป็นทนายผมก็ไม่ยอม
ไม่ครบถ้วน
ไม่ใช่พี่ก็ต้องเรียกทุกคันเลย
ไม่ผมไม่กลัวหรอกเป็นทนายอะไรอ่ะ
พี่ก็ต้องเรียกมาตรวจทุกคันเลยครับ
โอ้ยนี่เขาก็ตรวจอยู่น้องมาใช้ตำรวจได้ยังไง
เนี่ยแล้วพวกเนี้ยรถคันที่ปล่อยไปอย่างเนี้ยครับพี่ถ้าอุปกรณ์ไม่ครบอ่ะ
รอแจ้งเขามีของเขาน้องจะรู้มากได้ยังไงไม่ได้น้อง
เขามียังไง ไม่ใช่พี่รถที่ผ่านไปทุกคันอ่ะ พี่มาเรียกแต่เฉพาะคันที่นั่นรถ โน่นเห็นไหมคันสีเหลืองพี่ยังไม่เรียกเลย
นะ ไหนไม่เขาแจ้งเขาแจ้งมาเขาคัดมาจากโน้น
รถรั้วนะพี่ เขาคัดเขาดูกับตาเปล่าได้ไง
นะ น้องเป็นตำรวจน้องจับได้ทุกอย่างไหมแต่น้องเป็นตำรวจน้องจับได้ทุกอย่างไหมจับโจรได้ทุกอย่างไหมจับคนผิดได้ทุก
เอ้า พี่ก็ต้องมาตรวจก่อน
มันเขาตรวจหมดแล้วน้องจะไปใช้ตำรวจตรวจอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้น้องพูดแบบนั้นไม่ได้
ไม่ใช่
น้องจบกฎหมายไหม
ตำรวจมาจากภาษีประชาชนพี่
น้องจบกฎหมายไหมน้องจบกฎหมาย
ผมไม่ได้จบกฎหมายแต่ผมก็รู้กฎหมาย
ภาษีไปผมก็เสียภาษีเหมือนคุณ นะ
ใช่พี่แต่พี่จะมาจับแต่ผมคนเดียวไม่ได้
จับได้ยังไงเขาก็จับอยู่
โน่นแล้วคนที่พี่ปล่อยให้ผลไปอ่ะ
เขาก็จับอยู่นะ
นั่นพี่รถคันนั้นก็ใส่ล้อแม็ก
แล้วทำไมใส่รถมันไม่มีปัญหามันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สาระสำคัญน้อง
คนที่เสียค่าปรับเยอะแยะไม่จะจับแต่น้อง
แล้วคนที่พี่ไม่ได้จับ
คนที่ไม่ได้จับก็ผมละเว้นตรงไหนอ่ะแล้วผมละเว้นตรงไหน
น้องน้อง น้อง
โน่นนะเขาพี่ปล่อยให้ผ่านไปทุก
น้องไปพูดความอย่างนั้นไม่ได้
ผมยังไม่ละเว้นเลย
คันเลย
คุณว่าผมละเว้นใช่ไหม
รับไปสั่งน้องรับไปสั่งไหมรับไปสั่งไหม
ว่าผมละเว้นใช่ไหม
รับไปสั่ง
รับใบสั่งมาพี่
เดี๋ยวผม